ผมว่าคงไม่เกินปลายปีก็อีกต้นปีหนึ่งเพราะว่างานใหม่ที่เพิ่งเปิดไปก็ค่อนข้างยากนะครับของลิขิตรัก The Cloud Princess เนี่ยค่อนข้างยากที่จริงเมื่อวานนี้2วันนี้ไม่ได้อยู่เลยนะเนี่ยนี่ต้องฝากทีมงานทำหมดเลยเพราะว่าออกไป location ต้องทางพี่แอลเขาก็อยากได้เทคนิคพิเศษเพิ่งกลับเมื่อคืนผมเข้ามาถึงกี่โมงนะเที่ยงคืนเนาะ มาเดินดูเนี่ยก็หมดแรงแล้วก็แต่ทั้งหมดตรงนี้ของเราพอดีผมทำด้านนี้มาสักพักละผมก็มีทีมงานที่ไว้ใจได้แล้วก็ช่วยดูแลนะครับผม
อันนี้หมายถึงว่า plan แล้วใช่ไหมคะ
แผนแล้วปลายปีนี้แหละพี่แอน
ว่าปลายปีนี้
ก็เขาอาจจะดูแลรายได้ไปแล้วเนาะ
อันนี้คือชัวร์แล้วใช่ไหมว่า
ครับผม
คือน่าจะเป็นปลายปีนี้ชัวร์ๆไหมคะ
ปลายปี
ไปผมไม่ใช่ปีนี้นะ
ปลายปีนะ
หมายถึงว่าต้น น่าจะเป็นปลายปีหน้า
ปีหน้า
ไม่ก็อีกต้นปีนะครับเพราะพอดีน้องผมก็แย่งไปเลยอ่ะปลายปีเนี้ย
อ๋อ อืม
<laughs> ก็ต้องก็เลยเพราะว่าอีกสองเดือนน้องผมจะแต่ง
พี่แอนรู้สึกไงบ้างครับเริ่มมีระยะเวลาเกิดขึ้นละว่าจะเป็นปลาย
พี่แอนคะ
มีกำหนดอีกแล้ว
ปีหน้าอะไรกำหนดมาละ
มี plan มาแล้วค่ะ
กำหนดชัวร์ๆอะไรอย่างเงี้ย
คะ แต่ว่าก็หัวใจเต้นเล็กน้อย
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะทำไมถึง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อืม
จริงๆแล้วมีการขอแต่งงานกันแล้วไหมคะ
ไม่มีค่ะ
รุ่นผมคงไม่ต้องขอแล้วเนาะหรือ
ไม่ต้องขอแล้ว
มี moment
ไม่ต้อง
ต้อง
อะไร
ไม่ต้อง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 
ขอแบบอย่างไม่ต้องเนาะ
คือพี่แอนไม่อยากมี moment อย่างนั้นหวานๆ
คง
มี moment อะไร
คุกเข่าขออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ที่จริงเราก็เจอกันคือทำคือช่วง2ปีนี้ทำงานร่วมกันเยอะนะครับ
อ่า
ก็เจอกันเกือบทุกวันนะครับผมมันก็เลย คงถ้าเกิด ต้องให้ขออีกนี่ผมไม่รู้จะขอยังไงแล้วเนาะ
เราพี่เอไปพูดไปอะไรตอนไหนว่าจะแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันก็คือเพราะว่าเราผมคิดว่ามันถึงอยู่ในวัยวุฒิ ที่มันก็เราไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแล้วนะครับก็รอจังหวะเวลาเพราะ เรียนตรงๆว่างานที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็คือก็แบ่งภาคคุณแอร์ก็จะเช้าของผมก็ส่วนมากถ้าเกิดเข้าดูงานช่วงหลังก็จะดึกกันอย่างนั้นเวลา ทำงาน entertainment ทุกคนก็คงเข้าใจเวลางานมันเข้ามาแล้วมันหยุดไม่ได้ถ้าเกิดหยุดถ้าเกิดบอกแอนถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ถามเพื่อนๆที่แต่งงานกันไปแล้วเนี่ยก็บอกโหอย่างน้อยต้อง3เดือนนะต้องเคลียร์ทุกอย่างของเราเนี่ยเพิ่งเปิดกองไป ก็ไม่รู้จะหยุดกันยังไงใช่ไหมครับในส่วนของเราแล้วงั้นถ้าเกิดหยุดเนี่ยยังเคยแซวคุณแอนเลยบอกถ้าเกิดแต่งนี่เรา retire กันเลยไหมคุณแอนยังหัวเราะใส่ผมเลย
อืมพี่แอน
พี่แอนยังไง
จะ
ยอมไหมคะ
คะต้องพักไหมคะ
แต่งแล้วหยุดเลยไหม
ไม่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 
พี่แอนค่ะเอาจริงๆพร้อมไหมคะสำหรับการที่จะ
เรื่อง
เออการแต่งงานเราพร้อมไหมคะ
ใช้ชีวิตคู่จริงๆเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็แอนก็ได้อะเพราะว่าแอนก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรอยู่แล้วหมายถึงว่าก็มันก็มาถึงตรงนี้แล้วหมายถึงว่าชีวิตมันก็แบบมันก็ไปต่อได้สบายมากนะไม่ต้องปรับตัวอะไร
หรือว่าตอนนี้
อย่างนี้จบเรื่องนี้เรื่องล่าสุดอาจจะต้องแบบพักอะไรอย่างงี้ไหม
จบลิขิตรักแล้ว
ต้องดูว่าถ้าลิขิตรักแบบ
จบลิขิต
ต่อยาวก็ยาวไปแต่ถ้านี่เคยรักเร็วก็โชคดีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้พี่แอนวาดภาพล่วงหน้าข้ามปีเลยไหมครับ งานแต่งเรา
โอ้ย
โอ้จริงๆจริงๆที่คุยกันคุณแอนก็บอกเขาไม่ชอบงานใหญ่ใช่ไหมครับผมบอกตรงการแต่งงานก็คงขึ้นอยู่กับทางคุณแอนนะครับแต่ก็เราก็คงต้องทำให้มันก็ต้องเชิญพี่ๆทุกคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆคุณแอนแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เรารู้จักนะครับแต่เราก็ไม่ใช่อายุวัยรุ่นแล้วเนาะเรา
ยัง โอ้ยเน้นเหลือเกินเขารู้แล้ว
อ๋อ
เขารู้แล้วไม่ต้องเน้นมาก
ก็ต้อง
แต่บรรดาเพื่อนๆคุณจะ
ก็คงก็ต้อง ก็อยู่ในอยู่ก็ต้องจัดงานนะครับผมครับ
จริงพี่แอนเคยมีวาดฝันไหมคะว่าอยากได้แบบไหนงานแต่งเราอะไรเงี้ย
แต่คือตอน
ยังไงยังไม่ได้คิดเลยค่ะบอกหมดเดี๋ยวก็ไม่มาถามแอนกันอีกไม่เป็นไรแอนต้องเก็บไว้ก่อนเองเราต้องเก็บไว้เรา
แต่ตอนนี้
อ๋อ
รู้เทคนิคของพี่ๆเขา
งั้น เข้าใจแล้วเนาะ
เราต้องพูดน้อย
ไม่แต่ตอนนี้ก็
เวลาผมจะพูดเขาไม่ค่อยให้ผมพูดนะ
ๆไม่ยอมให้พูด
แต่ตอนนี้ก็คือพร้อมหมดแล้วทั้งงานทุกอย่างลงตัวหมดแล้วธุรกิจของครอบครัวอะไรพร้อมหมด
ก็พร้อมหมดแล้วครับพร้อมหมดแล้วครับ คุณแม่ผมก็ไม่เร่งแล้วใช่ไหมครับผม
คุณแม่เร่งจนเบื่อแล้ว
คุณแม่ผมเขาไปเร่งน้องผมไปแล้ว ครับ
นะ
คุณแม่คุณแอนนี่เราก็เจอกัน
นะ
อย่างน้อยก็ปีละครั้งนะครับในที่มาเจอคุณแม่ผมนะครับก็ที่จริงเขานัดเจอกันเมื่อ2 ปีที่แล้วได้ไหมแอนเขาลง
เอ๊ยิ่งพูดยิ่งแย่นานเหลือเกิน
นานมาก
ไม่ต้องไปบอกรายละเอียดเขา
นี่เอาเหรอ เขานัดเจอกันโดยที่อยู่ๆเขาก็ชวนผมไปทานข้าวแล้วคุณแอนเขาก็นิ่งเนาะ ก็ไม่เขาเข้าใจเราเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรา set up ทีมกันใหม่ใช่ไหมครับแล้วก็รายการปีนี้ก็ไม่ได้ทำง่ายใช่ไหมครับแล้วก็ละครเดี๋ยวนี้ทุกคนก็รู้ว่ามันต้องใช้สัดส่วนทีมงานค่อนข้างเยอะเราต้องมาดูแลเด็กรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นก็ทำให้อยู่มันก็หลุดเวลาออกไปอย่างณวันนี้เราก็คงต้องตั้งหลักบอกว่าเขาคงปักปฏิทินไปเลยว่าแอนเอาตรงนี้แหละถ้าเกิดงานไม่ได้ไงก็ต้องฝากทีมงานช่วยกันดูแล้วกันเนาะขอเวลาไปแต่งงานก่อนแล้วก็กลับมา <laughs> แล้วกลับมาทำงานกันต่อครับผม
พี่แอนยอมสละได้ไหมคะ เออ
เป็นคนไม่มีเลิกหรอกค่ะคนนี้
ผมเองเป็นคน ครับ
เขาเอาสะดวกแอนว่านะ
ครับ อะไรนะจ๊ะ
พี่เอมีเคยไปดูฤกษ์
ผมเองเอาคือเราก็เชื่อนะครับแต่เราดูว่ามันก็ขึ้นอยู่กับจริงๆก็เลิกสะดวกแหละใช่ผมไม่ได้เน้นว่าต้องวันนี้วันนี้เราไม่ได้ยึดตรงนั้นนะครับผม
อืม อ่ะถามถึงถ้า
แหมถามกันใหญ่เลย
เกิดว่าแต่งงานไปแล้วปุ๊บจะมี baby เลยไหมคะจริง
โอ้ยยังไม่ทันได้แต่งเลยข้ามขั้นแล้ว
ๆจริงๆเราวางแผนไปถึง
จริงๆแอนอาจจะทำตัวไม่น่ารักแล้วเขาหมั่นไส้แอนยืดแอนไปอีกก็ได้อย่าเพิ่งถามตอบถึงเบบีเลย
ไม่
แต่จริงๆก็อยากถ้าแต่งงานมันก็ต้องมีเนาะแอนเห็นมิกเบนเขามีลูกเงี้ยเนาะน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นทุกคนมีลูกกันทุกวันถามคุณเอแต่แอนดูแต่ไอจีเด็กอะ
ใช่ใช่แอน
เป็นโรคจิต
คุณแอนเป็นคนชอบดูเด็กดู เวลาใครมีน้องก็จะเอาคลิปมาให้ผมดูนะครับ
อืม
แต่จริงๆก็คุยกับคุณแอนกันไว้ว่าแล้วก็ถึงชวน retire เลยไง
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
<laughs> ใช่ไหม
เรียกว่าแต่งปุ๊บจะอาจจะมี baby ปั๊บ
ก็คือถ้ามีได้แอนก็มีอะค่ะเพราะว่าแอนก็
ครับ
อืม
เห็นว่าน่ารักดีแอนติดลูกโอปอมากเงี้ย <laughs> แบบว่าลูกแอปลูกแบบมิกเบนดูทุกคนเลยเลยแม่
อื ม ดูหมด
ครับ
นานาอะไรเงี้ยดูแล้วน่ารักอะเราก็
ใช่
ศึกษาไว้ล่วงหน้า
เลยรู้สึก ไม่หรอกค่ะมันดูแล้วเรารู้สึกว่ามันมี energy ที่ดีอะค่ะเด็กก็ใสอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
พี่แอนเตรียมไปพบคุณหมอไหมคะโรคฝากไข่อะไรอย่างเงี้ยเผื่อไว้ก่อน
โอ้ยยิ่งเน้นอายุแอนนี่ <laughs>
เออจริงเรามีคิดมาเออ
ไม่ตอนนี้แอนก็พยายามจะแข็งแรงออกกำลังของแอนไปอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้เราออกกำลังกายเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าฟิตเตรียมพร้อม
อ๋อไม่ค่ะคือเพื่อร่างกายตัวเองก่อนอะไรเงี้ยว่าเราอยากแข็งแรงทำงานได้อะไรได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รอดูแล้วกันเนาะ ค่อยๆถามโหจู่โจมเดี๋ยวเขาเป็นลมเดี๋ยวเขาเป็นลมนี่ตื่นเต้นนะเนี่ย